บ้านเดี่ยวมีสไตล์ใส่ใจทุกรายละเอียด พร้อมสัมผัสอากาศธรรมชาติ หลีกหนีความวุ่นวาย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และทุกเจเนอเรชันต้องที่นี่ครับ I Connect ขอนแก่น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตรงกุ๋ยเข้าบ้านครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับกุ๋ยจะพาทุกท่านเข้ามาชมโครงการน้องใหม่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเรา นั่นก็คือโครงการ I Connect ขอนแก่นนั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้าบ้านไปดูกันเลยครับ พอเดินเข้ามาในโครงการนะครับ อย่างแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือรปภนะครับ รักษาความปลอดภัยมีให้เราตลอดถึง 24 ชั่วโมงนะครับ มีกล้อง CCTV ครับ ตรวจจับรถเข้าออกทุกคันนะครับ และยังมีระบบ Easy Pass สำหรับลูกบ้านด้วยนะครับ ส่วนด้านขวามือของกุยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหย่อมนะครับ เอาไว้รองรับลูกบ้านทุกท่านได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ โครงการ I Connect ขอนแก่นนะครับมีแบบบ้านให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับคือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คัน บนที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา กับราคาเริ่มต้นเพียง 2,690,000 บาทเท่านั้นครับ และขอต้อนรับเข้าสู่บ้านไทป์ A นะครับ นั่นก็คือบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันครับ บนที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยกว่า 160 ตารางเมตรครับ ส่วนราคาที่เปิดตัวนี้คือท่านผู้ชมจะตกใจเลยทีเดียว เพราะราคานี้สามารถได้บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ นั่นก็คือราคา 3,200,000 บาทเท่านั้นครับ จะเป็นอย่างไรตามกุ๋ยเข้าไปดูเลยครับ จุดแรกที่กุ๋ยยืนอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือโรงจอดรถของบ้านนะครับ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันนะครับ แน่นอนครับ และส่วนด้านหลังก็คือ shopping door เอาไว้ขนย้ายข้าวของนะครับ ที่เราช้อปปิ้งมาไปจ่ายตลาดมาเข้าทางนี้ได้เลย ส่วนทางเข้าหลักจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าทางเข้าหลักกันจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ เชิญเลยครับ เมื่อเราเข้ามาทางเข้าหลักของบ้านนะครับ เราก็จะพบกับ Common Area หรือห้องรับแขกนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาไว้รับแขกทำกิจกรรมกับครอบครัวได้นะครับ และโซนถัดมานะครับ เชื่อมต่อกันนั่นก็คือ Dining Area หรือโซนรับประทานอาหารนะครับ ตอบโจทย์โครงการครับ นิยามของโครงการเชื่อมโยงความสุขในทุกไลฟ์สไตล์นั่นเองครับ นี่ก็คือห้องน้ำส่วนกลางของชั้นหนึ่งเองนะครับ มาในรูปแบบ powder room powder room นั้นคืออะไร คือห้องน้ำที่มีเฉพาะอ่างล้างหน้าและชักโครกเท่านั้นนะครับ คือเหมาะสำหรับต้อนรับแขกนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น storage ครับ ห้องเก็บของใต้บันไดมากับประตูบานใหญ่สูงนะครับ สามารถเก็บของชิ้นใหญ่ ๆ ชิ้นสูงๆได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาชมห้องครัวกันนะครับ ปกติแล้วนะครับทางโครงการให้เป็นประตูบานเปิดปิดธรรมดา แต่บ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับเขาได้ออกแบบ built-in เป็นประตูบานสไลด์ ซึ่งสามารถเอาไปเป็นไอเดียการตกแต่งบ้านได้นะครับอ่ะตามเข้ามาเลยครับ ห้องครัว ในห้องครัวนะครับ ทางโครงการได้ออกแบบเป็นเคาน์เตอร์ตัว L แต่โครงการนะครับเขาจะแถมเป็นเคาน์เตอร์ด้านนี้ให้นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตด้วยว่าห้องครัวนั้นมันอยู่ภายในบ้านมันอยู่ภายใน ท่านอาจจะแบบกังวลเรื่องกลิ่นนะครับ หมดกังวลเรื่องกลิ่นได้เลย เพราะเขาให้หน้าต่างมาถึง 2 บานนะครับ สามารถทำอาหารกลิ่นแรงๆได้ไร้ข้อกังวลในเรื่องกลิ่นได้เลย และยังมีประตูทางนี้ครับ สามารถเปิดออกไปเจอซักล้างหลังบ้านได้อีกครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 กันดีกว่าครับ เมื่อเราขึ้นมาถึงชั้น 2 นะครับ สัมผัสแรกที่เราสัมผัสได้ก็คือวัสดุพื้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากข้างล่างนะครับ ชั้น 2 ครับใช้เป็นกระเบื้องไวนิล SPC นะครับ ซึ่งมีความทนทานสูงนะครับ ไม่กลัวน้ำไม่กลัวปลวกนั่นเองครับ ส่วนถัดมาครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนเล็กนะครับ หรือ second bedroom นะครับ มาในระบบ shower นั่นเองครับ นี่คือ second bedroom นะครับ หรือห้องนอนเล็กนะครับ ทางโครงการเขาบอกว่าเขาให้ห้องเนี้ยใหญ่กว่าโครงการอื่นนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกัน นี่คือห้องแรก เดี๋ยวเราไปดูห้อง 2 กันใหญ่เหมือนกันครับอ่ะตามผมเข้ามาเลยครับ โห ห้องนี้ใหญ่จริง ๆ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เข้ามาชมได้เลย คือ แทบจะเป็น master bedroom เลยก็ได้ครับ แต่เนี่ยยังเป็นแค่ second ดูอ่ะท่านผู้ชมชมได้เลยครับ ห้องสุดท้ายที่เราจะมาชมกันในวันนี้นั่นก็คือ Master Bedroom นั่นเองครับ Master Bedroom นะครับให้ขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับ สามารถวางเตียง King Size ได้อย่างสบายๆนะครับ และด้านนี้นะครับทางโครงการขยายพื้นที่เต็มชั้นเลยครับ สามารถวางโซฟาหรือโต๊ะทำงานไว้ในห้องนอนยังได้อีกนะครับแถมยังคงมีนะครับ ประตูหน้าต่างตรงนี้บานใหญ่ เปิดรับลมรับแสงได้ดีเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านนู้นนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับในห้องนอนของห้อง master มาในระบบ rain shower นั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรเข้าไปดูกันเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบ้านที่เพิ่งชมจบไปคุ้มค่าคุ้มราคากับท่านผู้ชมหรือเปล่าครับ กับราคาเริ่มต้น 3.2 ล้านบาทนะครับ นอกจากจะได้บ้านทั้งหลังแล้ว ยังได้แถมของสมนาคุณอีกไม่ว่าจะเป็นนะครับ Air Master นะครับเคาน์เตอร์ครัว และ Wallpaper อีกทั้งหลังนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้าชมโครงการ iConnect ได้ทุกวันเลยครับปุ๋ยจะฝาก contact เบอร์โทรไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ และการเดินทางนะครับมาได้อย่างง่ายสบายเลยครับ คือบนถนนเหล่านาดีนะครับ เลยแยกถนนเลี่ยงเมืองมานะครับ จะเห็นปั๊มปตททางซ้ายมือมองขวาไว้ครับ จะมีซอยนะครับเลี้ยวเข้ามามีป้ายชัดเจนนะครับ โครงการไอคอนเน็กขอนแก่นเข้าซอยมาเพียง 1 นาทีเท่านั้นก็จะเจอโครงการเลยนะครับ และท่านใดนะครับสนใจอยากจะดูข้อมูล ชมโครงการก่อนก็สามารถเข้าชมได้ที่ www.nayoo.co นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดต ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับ ก็สามารถกด Subscribe นะครับ ที่ช่อง YouTube Channel ของเราขอนแก่นน่าอยู่ และแฟนเพจ Facebook เช่นเดียวกันครับ ขอนแก่นน่าอยู่ครับสำหรับวันนี้โครงการ iConnect ขอนแก่น และรายการตรงกุ๋ยเข้าบ้าน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ